สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาอัปเดตดูน้ำนะครับนี่ครับ น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับ ถ่ายลงคลิปวิดีโอให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ มีแต่ผักตบชวากับน้ำครับ ไม่มีคนหาปลาตอนเย็นครับส่วนมากเขาจะมาหาปลา ตอนเช้านะครับเช้ามืดนี่ ผมต้องมาแต่เช้า จึงจะเห็นคนจับปลาครับนี่ครับ ต้นไม้ต้นเดิมต้นนี้ คลิปนี้ผมเคยลงหลายคลิปแล้วนะครับ พามาดูน้ำครับ ห้วยตามหนอง ตาม ภาคอีสานบ้านนอกครับ เป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่อีสาน นี่เป็นที่จับปลาครับรอบดักปลาของชาวบ้าน นะครับ มีแต่ปลาตัวเล็กๆครับวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตอนเย็นนะครับ นี่ครับรอบดักปลาเขา ก็มีปลาอยู่ครับ ถ้าจะมาดูปลานี่ต้องมาเวลานี้นะครับเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอ ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าครับ ปลาจะขึ้นมา แต่ถ้าจะมาตอนบ่ายๆตอน เที่ยงไม่มีปลานะครับเพราะว่าแดดร้อน ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว นี่ครับ ปลาตัวเล็กๆเยอะอยู่ ครับคนใส่เบ็ดก็ไม่มีครับ ไม่มา ส่วนมากไม่ค่อยมีคนหาปลาเท่าไหร่ครับ เขาบอกว่าปิงเยอะครับ ปิงอาละวาดหนัก ใครๆก็กลัวปิง เลยไม่ค่อยมีคนมาหาครับ ขนาดผมยังกลัวเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่นาของชาวบ้านนะครับ นี่ตรงนี้ น้ำท่วมครับ น้ำท่วมนี้ ปลูกปาล์มครับหาปาล์มน้ำมันมาปลูก ผมว่าดีมากเลยครับ นี่คือ ดักปลาไว้นะครับ เวลาปลามัน จะลงห้วยใหญ่นะครับห้วยใหญ่ๆมันไปไม่ได้ครับมันก็จะเข้ารอบนะครับรอบดักปลาที่เขากั้นไว้นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับ มันก็จะลง ห้วยนี่ครับนี่ครับห้วย ลงไปนี่ครับอันนี้เป็นหนองครับหนอง นี่ครับ มีแต่ปลาตัวเล็กๆครับ ปลาตัวใหญ่ไม่ค่อยมีครับ วันนั้นผมมาลงคลิป ลอบดักปลา ตรงนี้ แต่วันนี้ เขาเก็บแล้วครับ เพราะว่าน้ำลดลง วันนั้นผมมาน้ำอยู่ตรงนี้ นี่น้ำอยู่ตรงนี้ครับ วันนั้น นี่ครับ มีแต่กาบหอยเชอรี่ครับพามาดู นี่ครับ หอยเชอรี่นี่ส่วนมากนกปากห่างกินครับ นี่ครับ มาถ่ายลงคลิปวิดีโอให้ พี่น้องที่อยู่ห่างไกลนะครับห่างไกลหมู่บ้านไปทำงานต่างแดนต่างประเทศ แล้วก็ที่กรุงเทพนะครับ ให้ดูบรรยากาศ อีสานบ้านเราเป็นแบบนี้นะครับปัจจุบันนี่ครับปัจจุบันเป็นแบบนี้ ตามภาพเลยครับ ครับ ตอนน้ำขึ้นเยอะๆนี่ครับโอ้โหท่วมข้างบนนี่ครับบนรถผมจอดนี่ครับ ผมเคยลงคลิปหลายคลิปนะครับครับตรงนี้ พี่น้องก็ เข้าไปดูย้อนหลังได้ครับคลิปวิดีโอผมที่ผมเคยลงนะครับตรงนี้ครับ ผมลงหลายคลิปแล้วนี่ครับ โชคดีหน่อยครับปีนี้ ฝนมาทางภาคอีสานตอนบนดีมากเลยครับ แต่ต่อจากนี้ว่ามันจะตกอีกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับพี่น้อง ถ้าคลิป ผมดีมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ